ปลายเดือนพฤษภาแล้วน้ำยังไม่แห้ง แสดงว่าปีนี้มีการใช้น้ำ ที่ระมัดระวังขึ้นปีที่แล้วแห้งจนถึงโกนห้วยเลย นี่ปีนี้มีการขุดรอก
ตะวันลาลับไป
อ่างเก็บน้ำตาดไฮเนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งที่สอง
จากแนวไพร เขา ภูพาน
ที่พ่อหลวงรัชกาลที่ 9ได้
สายลม ผ่านเหตุการณ์
สร้างไว้ให้ชาวสกลนคร
ล่วงลับไป
สร้างไว้เพื่อเอาน้ำไปใช้ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
ใน เมฆา นั่งมองทุ่งสีทองเลื่อมเรืองรองงามระยะตา
เป็นอ่างที่สองนะ อ่างที่หนึ่งก็ อยู่ทางขึ้นกาฬสินธุ์ไง
แนวไพร
ก็ที่
พงพนา
อ่างเก็บน้ำ
นั่นบ้านป่าไม
อะไรนะ ห้วยห้วดใช่ไหม
ของเรา
เนี่ย
ผ่านลาลับตา
นี่รถเขากำลังทำ
ราตรีมา มองนับดาว
เป็นภาพประวัติศาสตร์
ตะวันหายพรั่งพราวเหลือดวงดาวอยู่ดวงเดียว ดวงเดือนจะลาลับ หิ่งห้อยวับวาวดูเปล่าเปลี่ยวสุขใจ ได้ท่องเที่ยวล่อล่องไป ในภูพาน งามนักงามนา แห่งสกล คนกล่าวขานอารยธรรมมีมานานสุดเบิกบานไทยสกล มองฟ้ามองน้ำมองหนองหานภูพานนายนสุขใจ ได้เที่ยวชมธรรมชาติงามสกลนคร
บริเวณนี้อยู่ที่ขอบอ่าง หญ้าเขียวนี่แหละสนามกอล์ฟผม แล้วก็ไปฝั่งโน้นก็เขียวๆ
งามนักงามนา
สงสัย ไอ้ที่มี
แห่งสกล
เสาไม้ไผ่ตอกไว้นะ
คนกล่าวขาน
จะเป็นเสาที่
อารย
อาจจะทำเป็นคันดิน
ธรรมมีมานานสุดเบิกบานไทยสกล
นะ คันอ่างอะไรที่ให้มัน เป็นขอบเขตและบริเวณนี้ก็คงจะได้ขุดรอกแล้วนะ
มองฟ้ามองน้ำมองหนองหานภูพานนายน
โอ้น้ำเยอะเนี่ย กำลังขุดอยู่
สุขใจ ได้เที่ยวชม
ในสนามกอล์ฟผมเนี่ย
ธรรมชาติงามสกลนคร
ที่ปักไม้อยู่นี่แหละ ไม่รู้จะ
ธรรมชาติงา
ตรงนี้คงจะถูกขุดเลาะขึ้นนะเนี่ยดูไม้ปักเนี่ย
ม สกล นคร
ดีดีดี
สกลนี่มันงามอหลีได้พี่น้องเอ้ยงามละเบ้
น้ำจะได้เยอะขึ้น สนามกอล์ฟผมก็ยอมเสียสละให้
องามละเบ้ อ
นี่วันนี้มี เครื่องจักรกำลัง ขนดิน ขุดลอกอ่าง3ตัวเลยโอ้โห นี่มันใช่เลยนะเนี่ย เนี่ยขนดิน แมคโครมา ก็มาลอกฝาย โอ้สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอด <laughs>
เสียง ดังฟังใจสุนทร ผ่านป่าพงดงดอน ทางอ่อนลอยสองลงมา คิดถึงสกล คิดถึงหัวใจว่าหวา คิดถึงทุกคืน
รถแมคโฮ รถขุด3 คัน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำตาดไฮ อ่างเก็บน้ำนี้ก็ตื้นเขิน เขาก็จัดการลอกขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โครงการนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลย เนื่องจากปริมาณน้ำ ที่ใช้ในแต่ละปีมัน เริ่มจะไม่พอ2 ปีมานี่เห็นแต่ตอนะ เนี่ยมันอยู่โกนห้วยเลยได้ นี่ เพราะฉะนั้นก็ ขุดลอกนี่เห็นชอบอย่างยิ่งเลย ดีมากดีมากตบมือให้กับโครงการนี้ อ่างนี้จะได้สวยโอ้โห โน่นไปจนถึงโน่นต้นมะกะแต้เนิงโน่น โอ้คราวนี้จะได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของพี่น้องชาวสกลนครเป็น ปอดที่สวยมากวิ่งรอบอ่างนี่ได้เลยวันละรอบแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันใหญ่กว่าสระพังทองบ่เนี่ยหรือ ใกล้เคียงกันบ่เนี่ย อ่ะสนามกอล์ฟผมก็คงจะถูกขุดเหมือนกันแหละ เดี๋ยวไปเล่นก่อนที่เขาจะขุด <laughs> ขุดแล้วไม่ได้เล่นแล้ว ต้องรอปีหน้าเทวดาจะสร้าง สนามกอล์ฟให้นะ
น้ำจดฟ้า ริมฝั่งหนองคาน ลมพัดโชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญ